กระทู้เมื่อวานนะครับที่มี FC นำเหรียญโชคดีมาแบ่งให้นะครับ มันก็จะมีการเช่าที่ราคาแตกต่างกันใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าที่เช่ามาแตกต่างกันเพราะอะไรบ้างนะครับ เหมือนกระทู้นี้เนาะเห็นไหมมันจะมีราคาที่แตกต่างกันเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทำไมถึงเช่าแตกต่างกัน นี่นะครับราคาที่เช่ามันก็จะดูแตกต่างกันนะครับหมื่นเจ็ดก็จะเป็นเรททั่วไปที่ผมเช่าปกติเลยนะครับหมื่นเก้านี่เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรถึงเช่าอ่าเอามาดูเหรียญหมื่นเจ็ดนี่ก็คือเรทหมื่นเจ็ดนะครับที่เช่านะครับก็จะขายได้ประมาณหมื่นเก้าบวกลบอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เช่าไปเผื่อมีช่องนะครับแต่เหรียญนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับเหรียญที่เช่าหมื่นหกทำไมถึงเช่าหมื่นหกเพราะตัวชอเริ่มล้มนะเห็นไหมมันเริ่มมีการแบบเป็นบล็อกท้ายๆนะครับ ตัวชอเริ่มมีการล้มนะครับ จึงทำให้เช่ามาในเรทหมื่นหกนะ ส่วนเหรียญที่เช่าแพงสุดคือเหรียญนี้นะครับทำไมถึงเช่าแพงสุดหนึ่งนะครับพระออกตึงกว่าชาวบ้านนะครับ ผิวจะดูตึงกว่านะครับสองถ้าเราดูองค์จริงนะครับ พระองค์นี้จะมีผิวเหลือบรุ้งเขียวๆชมพูชมพูนะ ก็เลยทำให้สามารถเช่าในราคาที่สูงกว่าเหรียญอื่นได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับพระมันจะมีผิวเหลือบรุ้งเต็มเหรียญเลยนะครับนี่เห็นไหมพอตะแคงเข้าไปมันจะมีออกเขียวออกแดงออกอะไรอย่างเงี้ยครับผิวก็จะตึงดูง่ายตัวชอก็ปกติดีนะครับนี่นะเส้นเชื่อมนะครับ ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับ มันจะมีแบบความเหลือบรุ้งนะครับ ก็เลยทำให้สามารถเช่าในราคาที่สูงกว่า